อนึ่งฐานะที่สามสมณพราหมณ์ผู้เจริญอาศัยอะไร ปรารภอะไรจึงมีทิฏฐิว่าโลกโลกมีที่สุดและหาที่สุดไม่ได้ บัญญัติว่าโลกมีที่สุดและหาที่สุดไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรที่ตั้งมั่น อาศัยความประกอบเนืองๆ อาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสมนสิกาโดยชอบ และบรรลุเจโตสมาธิอันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิตมีความสำคัญในโลกว่า ด้านบนด้านล่างมีที่สุด ด้านขวาง หาที่สุดไม่ได้ เขากล่าวอย่างนี้ว่า โลกนี้มีทั้งที่สุดทั้งไม่มีที่สุด สมณพราหมณ์พวกที่กล่าวว่าโลกนี้มีที่สุดกลมโดยรอบนั้นเท็จ ถึงสมณพราหมณ์พวกที่กล่าวว่า โลกนี้ไม่มีที่สุดหาที่สุดรอบไม่ได้นั้นก็เท็จ โลกนี้มีทั้งที่สุดทั้งไม่มีที่สุด ข้อนั้นเพราะเหตุไร